โควิด สิบเก้า ปัญหาอันหนักอึ้งของประเทศไทยในขณะนี้ ผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงน่าเป็นห่วง ผู้ป่วยเมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภาวะของโรคจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ระบบทางเดินหายใจ ปอด เป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เกิดภาวะระบบทางเดินหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตในที่สุด
แน่นอนครับในผู้ป่วยที่เป็นกึ่งวิกฤตจนถึงวิกฤตเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีการติดเชื้อลงปอดหรือว่ามีการปอดอักเสบจากไอตัวเชื้อโควิด สิบเก้า นี้นะครับซึ่งพอมีการติดเชื้อลงปอดเนี่ยแน่นอนปอดก็จะทำงานได้ไม่ดีนะครับทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยแย่ลงคนไข้ก็จะมีภาวะที่เรียกว่าพร่องออกซิเจนนะครับหรือว่าออกซิเจนเนี่ยต่ำนะครับ
ทางรอดเดียวของผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง คือการใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่เครื่องช่วยหายใจในแต่ละโรงพยาบาลนั้นมีอยู่อย่างจำกัด และไม่เพียงพอต่อการเร่งช่วยเหลือผู้ป่วยหนัก เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีราคาสูง อีกทั้งเมื่อผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ การรักษาจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น ออกซิเจน High Flow หรืออุปกรณ์ให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงเป็นทางออกหนึ่งที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต ช่วยลดอัตราการใช้เครื่องช่วยหายใจ และทำให้ร่างกายผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้น
โดยที่ออกซิเจนที่เราใช้กันแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นออกซิเจนที่อัตราแรงไหลที่ต่ำนะครับแต่ในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการวิกฤตหรือว่ารุนแรงมากเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็จะใช้ออกซิเจนกลุ่มนี้ไม่ได้ก็ต้องหันไปใช้ออกซิเจนที่อัตราการจ่ายออกซิเจนที่สูงนะครับหรือที่เรียกว่า High Flow Oxygen นะครับถ้าเราจ่ายออกซิเจนให้เขาเพียงพอเท่าที่เขาต้องการเนี่ยก็สามารถลดโอกาสการที่อาการจะรุนแรงจนไปถึงการใส่ท่อช่วยหายใจได้ซึ่งภาวะนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อาจจะทำให้คนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างยาวนาน
การที่ได้รับ High Flow Nasal Cannula เนี่ยค่ะจะช่วยให้คนไข้เนี่ยมีอัตราการตายน้อยลง แรงดันออกซิเจนนะคะจะเพิ่มแรงดันมากยิ่งขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยได้รับออกซิเจนมากยิ่งขึ้น ยังเพิ่มระดับแรงดันบวกอยู่ในระบบทางเดินหายใจอะค่ะทำให้คนไข้หายใจได้ดีมากยิ่งขึ้น
ออกซิเจน High Flow นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือ หนึ่ง คือในกรณีที่คนไข้มีอาการหนักขึ้น อาจจะเป็นบันไดขั้นหนึ่งก่อนที่จะไปใส่ท่อช่วยหายใจ ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คนไข้มีอาการดีขึ้น
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ และทรงพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจน High Flow พระราชทานให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเร่งนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย และเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ให้ต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ถึงขณะนี้เครื่องออกซิเจน High Flow พระราชทานจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เครื่อง ได้พระราชทานแก่ แปดสิบหก โรงพยาบาล ทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อช่วยเหลือให้ผู้ป่วยได้กลับมาแข็งแรง มีรอยยิ้ม และใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติได้อีกครั้ง